คือเจ้าของเนี่ยสิไปฝากพาลูกไปฝากการฝากงานแม่นบ่เป็นจังบุญเนี่ยเด้อล่ะเดี๋ยวไปหาลูกก็แล้วก็จังต่อ บ่ต้องบอกต่อกันเลยพักนิดนึง เอาเป็นหยัง
เป็นจังบุญแน่เด้อล่ะ
กุหลาบแดงครับ
ลูกบุญธรรมให้สม
ผมถามมัน ผม
เอาวันนั้นมันร้องเพลงอะไร
เป็นจังบุญเนี่ย
รอแค่พี่เผลอ
เออเราไม่มีเผลอ
ลูกบุญธรรมแม่นบ่
กุหลาบแดงหัวหน้าผมว่าผมถามมันเรื่องอะไรทั้งนี้ผมถามมันเดาตอนขับรถไปนะผมว่ามันเขาอุดร
เนี่ยเด้อล่ะ
อีหลี
ลูกบุญธรรม
ผมถามมันแล้ว
คือแบบเราหันไปหาบ่น้องลูกแม่นบ่
เป็นที่ดี เนี่ยรถเพชรปากโกมา
อีหยัง มันจะคือพี่เจกล่ะเป็นเป็นบึ้งบึ้งเป็นบึ้งมาหันบึ้งด้วยล่ะ
กายเฮ็ดปากเจเจ
เป็นคือว่าหันไอเจเฮ็ดเอา
ก็คือตอน
ปากยังไงน่ะ
จะคืออยู่ละสัวบูกี้กุลาย
เมื่อคืนเขากำอ๊บ
เอกนุ่มปากดี เจเจไก่สกอเอกนุ่มปากดี
ลาดีว่าจ้ามึงบอกมึงต้องห่วงตัวนี้คือจังนั้นตอนคืนนี้
ยูกิออกเพลงอะไรลูก
ใจ
ค่ะสาม เต้ย
เราจะรับเลยใช่ไหม
ได้ แบมเพลงอะไร
ต้อง
เขียนในลายก่อนมุ่งว่า
ไอแบบเพลงอย่าง
ต้องคืนไปทิศกันให้ ต้องเรียนบอกพ่อ พ่อบอกให้ไป
เดี๋ยวนกไล่ไปก่อนเพราะว่ามันมีสามเสริมสายงานเขาไม่อยู่ได้
สายตาเนมน้ำทางอาย
สายตาแนมนำทางอาย
สายตาสายตาเนมน้ำทางอาย
เห็นมันนำสายตาสายตาแนมสายตาแนมนำทางอาย
น้ำทางอาย
น้องอยู่ซ้อมลำครับติวกับพี่เอกวิรศักดิ์นางเอก
หัวใจที่ฮักคอ
เนตรวิไลครับเมื่ออื่นน้องรับบทเนตรวิไล แล้วก็คุณอ้อนคุณอ้อนอัชรา
ทำไปท่านอาบน้ำมึงนาน
หัวหน้า
เป็นเกงไงไอ้ขนาด
หัวหน้าส่งน้ำดนตรี
นั้น
เพราะว่าทรงจังใดมันกับเพลงละหาร้อยคือกันเบิด
ส่งให้ผู้ใด
เขาส่งให้เมนูก็ได้เพราะเมนูเป็นคนทรงโนน
เอามาขึ้นแล้วก็บอกให้เอาเก็บโน้ตแล้วส่งนตีนั่นมันโน้ตไว้ยังโน้ตตี
พาลูกแย้ม
ขึ้นมันก็บอกให้เก็บ
ซ้อมครับพี่น้อง มืออื่นพอกันเด้อครับ ในไลฟ์ ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผู้ใดอยู่ไกลกลับมา ให้กำลังใจลูกหลานหมอลำเสียงวิหค
ที่นกจ่ายเงินทั้งหมดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เอาไว้แล้วก็ที่ศิลปินไปจ่ายให้เขาอีก
ใช่
พาลูกแย้งใส่
ใช่ไปตามมานั่งเพื่อนติดบัตร
เดี๋ยวเราใส่มันเด็กคุณมวนแน่
เอา เราจะไปข้อหาบรับทหาว่าตอบไหม
นครใหญ่องค์เนื้อหัว
พระเอกครับ
นี่จะสีได้ให้เพจเนี่ยทางหา
น้องอยู่แต่งตัวน่ารักมากเลยวันนี้
เพลงที่เคยแกะ
เป็นจังบุญแน่เด้อ
เบลป้าสายเรื่องเด้อ
นี่
แต่เราเมียอย่าลืม
เบลล่า
ถ้ามันถ้าเจือดขึ้นเจือดลงมันมีจังหวะมันจังหวะ
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟใครอีกวะไม่ใช่ไหมพี่ชัด แอม
ไปไหม
แล้วเรื่องจะได้ลงปังเตยถึง
น่าจะก็สดใสแต่ไอเอกแต่ว่าสดใสซ้ำพี่เกดหรอก
เอาวางสั
พี่เกดสดใสอ้วนอ้วนเออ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 เอ็ดเอ็ด
แก้ว
เอ็ด
เอาเพลงอย่างตอนตอนหว่างตอนออกฉาก ได้ครับ
โอ้ย พี่กำลังเนาะ
คงจะจำฉัน ได้ น้ำใจแฟนแสนซึ้ง ผ้าไหมตีอันนอนนัง อยู่กี่เพนผกายังเจอได้บูชาน้อมยกใส่หัว
สมมติตัวไว้สร้าง ผมชื่อว่าสมคุณ สุคุณ เนตรวิไลเมียหักคู่คองเคียงสอน สุขสบายหายหอนหักแพงบ่ปล่อยดา ในยศถามากนั้นราชาทั้งเป็นเสือ ทางใจผู้ฟังเอ่ย ผมเอง ก็คืออามาตย์ทรงคุณ ส่วนเมียก็คือเนตรวิไล
ไว้บ่ได้เลยของโลก
เอาลงมาไหน สมมติตัวไว้สร้าง ผมชื่อว่าทรงคุณ
ใจ
เนตรวิไลเมียหักผู้กองยังสอน สุขสบายหายอ่อนหักแพงบ่ปล่อยดา ในยศถามากนั้น ราชาทา
มานอนข้างหัวหน้ามานอนข้างพ่อเจ้าของ
ใจ ผู้ฟัง เอ่ย คือ ตัวผมเอง
จะเด็ดมั่วหัวหาย
ตัดผ้าเทียงแทบ